ถอนเงินกับ FBS นั้นง่ายทำได้ทุกวัน 24 ชั่วโมง ถอนได้ตั้งแต่ 150 บาทถึง 500,000 บาทต่อวัน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ในวิดีโอนี้จะแนะนำถึงวิธีการถอนเงินจากโบรกเกอร์ FBS นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดกับโบรกเกอร์ FBS สำหรับผู้ที่เข้ามาเทรด Forex เนาะเวลาที่เราอยากจะถอนเงิน จะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไร ก่อนอื่นเราทำความเข้าใจกับเงื่อนไขการถอนก่อน การถอนนั้นมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลย เราฝากเงินมาช่องทางใด ก็ให้ถอนกลับไปยังช่องทางเดิม และบัญชีธนาคารเดิมนะครับ และวิธีการฝากเงินด้วย QR Code และธนาคาร online ถือเป็นการฝากเงินผ่านธนาคารไทยทั้ง 2 แบบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆฝากเงินด้วย QR Code ก็ดี หรือธนาคาร online ก็ดี ก็สามารถถอนกลับไปยังช่องทางธนาคารไทย โดยกรอกหมายเลขบัญชีธนาคารไทย หมายเลขเดิมที่เราใช้ในการฝากเงินเข้ามาอย่าง FBS ได้ทันทีนั่นเองนะครับ ไม่สามารถถอนกลับไปยังบัญชีธนาคารอื่น หรือบุคคลอื่นได้ ข้อ 2 การถอนนั้นถอนได้ตั้งแต่ 150 บาทนะครับ โดยประมาณสำหรับขั้นต่ำนะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโบรกเกอร์ณเวลานั้นนะครับ วันนี้วันที่ 24 เดือน 6 ปี 2566 ก็ถอนขั้นต่ำที่ 150 บาท อย่างไรก็ตามเวลาที่เราจะป้อนคำสั่งถอน เขาจะบอกด้วยว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ อันนี้เราจะไม่สับสนนะครับ เบื้องต้น 150 บาทในการถอนขั้นต่ำนะครับ ข้อ 3 จำนวนเงินถอนสูงสุดต่อวันคือ 500,000 บาท และก็ 500,000 บาทนี้ถ้าเราถอนจำนวนมากๆ อย่างเช่นสัก 400,000 บาทเป็นต้นนะครับ เขาอาจจะแบ่งก้อนย่อยให้เรานะครับ ทยอยเข้าบัญชีเราภายในวันนั้น จนกว่าจะครบ 400,000 บาท อย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเราถอน 400,000 ทำไมมันมาแค่ 80,000 มาแค่ 100,000 นะครับ ก็คือเขาจะทยอยจนกว่าจะครบจำนวนเงินที่เราถอนนั่นแหละ ข้อ 4 ผ่านการยืนยันตัวตนแล้วเท่านั้นถึงจะถอนเงินได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครผ่าน link ของผม และได้ดูวิดีโอวิธีการสมัครเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS มาแล้ว จะเข้าใจว่าเราต้องผ่านการยืนยันตัวตนแล้ว เราจึงจะฝากเงิน และเวลาถอนเงินก็จะไม่มีปัญหานะครับ อย่างไรก็ตามเพื่อนๆที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่าน หรือยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตน จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีวิธีแก้นะ ก็ยื่นเรื่องยืนยันตัวตนให้ผ่าน และถ้าติดปัญหาใดก็ติดต่อขอความช่วยเหลือโดยตรงกับโบรกเกอร์ FBS หรือถ้าสื่อสารกับโบรกเกอร์แล้วไม่เข้าใจอาจจะแอด line ผมแล้วก็สอบถามได้ครับ ด้วยความยินดี ตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนเว็บไซต์ FBS ล็อกอินเข้าพื้นที่ส่วนบุคคลของเรา ล็อกอินเข้าสู่ระบบพื้นที่ส่วนบุคคล ไปที่ตำแหน่งโปรไฟล์ และเข้ามาดูที่การตั้งค่าโปรไฟล์ มาดูที่การตรวจสอบบัตรประจำตัว ถ้าขึ้นอนุมัติแล้วแบบนี้คือผ่านนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนให้ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ทีนี้ระยะเวลาในการถอนส่วนใหญ่เพื่อนๆจะสงสัยว่าFBS เนี่ยถอนเงินเนี่ยนานไหม โดยปกติเท่าที่สัมผัสกับโบรกเกอร์ FBS มาหลายๆปีนะครับเขาจะอยู่ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับในการถอนในแต่ละครั้ง แต่ก็จะไม่เกิน 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน อาจมีบางครั้งที่ใช้เวลาถึง 48 ชั่วโมง เท่าที่เจอก็จะเป็นลักษณะของปัญหาเรื่องการสื่อสารของธนาคารอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็มีน้อยมาก แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆไม่ต้องตกใจในเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อติดอยู่ในขั้นตอนใดโบรกเกอร์เขาจะแจ้งให้เราทราบด้วยในประวัติการทำธุรกรรมในหน้าล็อกอินพื้นที่ส่วนบุคคลของเรานะครับว่าถูกปฏิเสธไหมระหว่างการดำเนินการหรือเสร็จสิ้นแล้วเขาจะบอกเราด้วยและพร้อมด้วยเหตุผลด้วยนะครับถ้าเราถูกปฏิเสธแล้วเขาแจ้งเหตุผลเราเข้าใจเราก็ยื่นเรื่องใหม่เราอาจจะกรอกข้อมูลผิดนะครับแบบนี้เป็นต้นแล้วก็ทำให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ยื่นเรื่องใหม่ครั้งหนึ่ง ทีนี้พอเราทราบเงื่อนไขแล้วเนาะเรามาถอนเงินกัน ก่อนอื่นไปที่เว็บไซต์ของ Broker FBS นะครับ fbs.co.th นะครับหรือ fbs.com ก็ได้นะครับ ตามตัวอย่างจะเป็น fbs.co.th นะครับ ก็ง่ายๆก็คือเข้าสู่เว็บไซต์ของ FBS ตามปกติของเรานั่นแหละนะครับ เข้าไปที่ Login เข้าสู่พื้นที่ส่วนบุคคลของเรานะครับ ก็กรอกอีเมลและก็ password ของเราเพื่อเข้าสู่ Personal Area นะครับ ทีนี้เราจะมาถอนเงินกันนะครับ สมมุติว่าเรามีมากกว่า 1 บัญชีเทรดเนาะถ้าเราต้องการที่จะถอนเงินบัญชีใด เราก็สามารถที่จะเลือกถอนเงินนะครับในบัญชีนั้นได้ กรณีที่มันมีหลายบัญชีแล้วเราต้องการรวมบัญชี หมายความว่าต้องการโอนเงินไปรวมในบัญชีเดียว แล้วก็ถอนเงินแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าจะมีการโอนเงินภายในแต่ในวิดีโอนี้ผมจะถอนเงินตามปกติให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ สมมุติว่าจะถอนเงินจากบัญชีเทรดนี้นะครับ ก็สามารถกดที่ถอนเงินได้เลยครับ เมื่อกดไปที่ถอนเงินนะ ให้เราเลือกไปที่ธนาคารไทยนะครับ ธนาคารไทย หรือถ้าเพื่อนๆเห็นไอคอนของธนาคารไทยที่เพื่อนๆใช้ทำธุรกรรมกับโบรกเกอร์ FBS ปรากฏอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือก choice ตรงนี้ได้นะครับ พวกไอคอนกรุงศรีกสิกรอะไรแบบนี้นะครับ TMB ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ เราอาจจะเลือกไปที่ธนาคารไทยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกธนาคารที่ใช้ทำธุรกรรมต้องตรงกับธนาคารที่เราใช้ในการฝากเงินเข้ามาด้วยนะครับสำคัญอย่างของผมเนี่ยเป็นกสิกรแบงก์ก็เลือกกสิกรแบงก์นะครับ พอเลือกกสิกรแบงก์นะครับการถอนเงินเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำคัญใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเราก็กรอกไปนะครับ ชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษตามตัวอย่างชื่อเว้นวรรคแล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ หมายเลขบัญชีธนาคารเนี่ยจะต้องเป็นหมายเลขที่ใช้ในการฝากเงินมายังโบรกเกอร์ FBS ด้วยต้องตรงกันนะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารอื่นเขาจะไม่ยอมให้ถอนนะครับ ก็กรอกไปนะครับ หมายเลขบัญชีธนาคาร จำนวนเงินที่ต้องการถอน ก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอน หน่วยเป็น USD นะครับ ระยะเวลาดำเนินการ 15-20 นาที สูงสุด 48 ชั่วโมง ตามที่ก็บอกไว้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถถอนได้ 24 ชั่วโมงทั้ง 7 วันเลยนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ วันหยุดก็ถอนได้นั่นเอง ตรงนี้เขาก็จะบอกเราว่าจำนวนเงินโดยประมาณที่คุณจะได้รับ หมายความว่าถ้าเราใส่ตัวเลขเป็น USD ตรงนี้นะครับ เขาจะแปลงเป็นหน่วยไทยโดยประมาณให้นะครับ ทีนี้เราอาจจะอยากทราบว่าได้เรทอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขเอา อย่างอันเนี้ยนะครับ ก็ได้ 176 นะครับ เป็นจำนวนเงินบาทก็หารด้วยจำนวนเงินที่เราถอนเป็น USD เนาะ ก็จะได้ 35.23 บาทต่อดอลลาร์เช็คว่าเราได้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่จำเป็นต้องถอนนะครับ เราอาจจะรออัตราแลกเปลี่ยนที่ดีขึ้นก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ เขาจะแปรผันตามตลาดด้วยอัตราแลกเปลี่ยนอาจจะไม่ได้ตรงกันนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละเวลานะทีนี้พอเรากรอกข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันการถอน ในขั้นตอนนี้ก็คือกรอกรหัสตรงนี้เนี่ยเขาจะส่งรหัสยืนยันไปที่อีเมลของเรา ยกเว้นกรณีที่เราไปตั้งค่าในโปรไฟล์ของเราว่าจะรับรหัสยืนยันทาง SMS นะครับเขาก็จะส่งไปทาง SMS ในเบอร์มือถือของเรานะครับ โดยปกติจะไปที่อีเมลของเรา แล้วก็จะมีระยะเวลาในการกรอกด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ไปเปิดอีเมลของเรา ก็จะมีระยะเวลาในการกรอกนะ ก็จะเห็นข้อความจาก FBS แบบนี้นะครับ รหัสการยืนยัน FBS ของคุณนะครับ เข้าไปก็จะเป็นรหัสเนี้ยที่เราต้องเอาไปกรอกนะครับ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ 64524 อันนี้แบบนี้เป็นต้นนะครับ กดยืนยันได้เลยนะครับ สร้างคำขอสำเร็จเรากดตกลงได้เลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือรอนะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆถึงการตรวจสอบสถานะการยื่นเรื่องถอนนะครับ ในแผงควบคุมนะครับ เรามาในส่วนของการเงินนะครับ เลือกหมายเลขบัญชีที่เราต้องการตรวจสอบสถานะการถอนว่าเราถอนจากบัญชีเทรดอะไรนะครับ เราก็ไปตรวจสอบตรงนั้น แล้วก็เลือกประวัติการทำธุรกรรม เขาจะมีวันที่บอกให้เราทราบว่าเราถอนจำนวนเงินเท่าไหร่ผ่านธนาคารอะไรนะครับ รูปแบบใดครับ อย่างนี้ก็กสิกรแบงก์ online ทีนี้รายละเอียดเพิ่มเติมเราก็สามารถจิ้มไปที่เพิ่มเติมในส่วนท้ายได้นะครับ เขาก็จะแสดงให้เราเห็นว่าเป็นสถานะใหม่ ในระหว่างนี้ถ้ายังไม่ได้อนุมัตินะครับ เราสามารถสั่งยกเลิกธุรกรรมได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการยกเลิก เราก็รอให้ FBS จัดการเอาเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรา อย่างไรก็ตามถ้าถูกปฏิเสธ เขาก็จะแจ้งเหตุผลด้วย ถ้าถูกปฏิเสธนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการทำธุรกรรมที่ถูกปฏิเสธจะปรากฏยังไงนะครับนะอย่างหมายเลขบัญชีเทรดนี้นะครับ ก็จะไล่ดูนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะถูกปฏิเสธนะครับ จะเป็นอักษรสีแดงแบบนี้เนาะ ถ้าในคอมพิวเตอร์นะครับ การฝากเงินไม่สำเร็จนะครับ เราก็มาเลือกดูรายละเอียดตรงนี้ เขาจะบอกว่าปฏิเสธโดยระบบการชำระของธนาคารก็คือ อันเนี้ยผมลองฝากโดยที่ไม่ได้ฝากเข้าไปจริงอะเนาะ มันก็เลยเงินไม่เข้า แต่ถ้าเป็นเหตุผลอื่นเขาก็จะแจ้งด้วยนะครับระหว่างนี้ถ้าเราต้องการที่จะไปแผงควบคุมนะครับ หรือหน้าหลักก็ไปที่แผงควบคุมได้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เงินในบัญชีเทรดที่เราถอนออกไปถูกหักไปแล้วนะครับ แสดงว่าเขาเริ่มดำเนินการเอาเงินออกจากบัญชีของเราไปแล้วนะครับ หลายๆคนที่เป็นมือใหม่ในการถอนก็ตกใจในช่วงนี้ เงินถูกหักไปแล้ว แต่ทำไมเงินยังไม่เข้าบัญชีธนาคาร เพราะว่าเขาต้องหักจากบัญชีเทรดของเราไปก่อน และดำเนินการเข้าบัญชีธนาคารต่อไปนะครับ อันนี้ก็ต้องรอ ถ้าเราดูประวัติการทำธุรกรรมก็มาที่การเงินเนาะ แล้วก็มาที่ประวัติการทำธุรกรรมนะครับ เลือกหมายเลขบัญชีที่เราต้องการดูประวัติการทำธุรกรรม ตรงนี้เราก็มาดูรายละเอียดในส่วนนี้นะ เนี่ยเห็นไหมสถานะธุรกรรมดำเนินการเมื่อกี้ยังเป็นธุรกรรมใหม่อยู่เลยนะแต่ตอนนี้ก็เป็นกำลังดำเนินการแล้วซึ่งถ้าอยู่ในระหว่างการดำเนินการเนี่ยเห็นไหมปุ่มยกเลิกการทำธุรกรรมไม่มีแล้วนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ดำเนินการตัดเงินจากบัญชีเทรดของเราไปแล้วตอนนี้เราก็รอให้เอาเข้าบัญชีธนาคารของเรานั่นเอง ตอนนี้เวลา 15:03 น.เนาะก็ลองดูว่าเขาจะเอาเงินเข้าบัญชีเราระยะเวลาเท่าไหร่นะครับอยากกลับไปหน้าแรกก็กลับไปที่ FBS คลิกที่ไอคอนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าที่แผงควบคุมก็ได้นะครับ ทีนี้ก็รอเงินเข้า การถอนเงินจากโบรกเกอร์ FBS ทำได้จากแท็บเล็ต iPad คอมพิวเตอร์ มือถือนะครับ ขอให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของโบรกเกอร์ FBS เพื่อจัดการทำธุรกรรมนะครับ สามารถทำได้จากทุกอุปกรณ์ ทีนี้ในระหว่างรอการดำเนินการนำเงินจากบัญชีเทรดเข้าธนาคารของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำในมือถือผมจะถอนอีกครั้งเพื่อให้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าในมุมมองของในมือถือก็อาจจะมีความแตกต่างจากในคอมพิวเตอร์อยู่บ้างนะครับ ถึงแม้วิธีการจะเหมือนกันก็ตามนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนไปดูกัน ในการถอนผ่านมือถือเพื่อนๆเข้าสู่เว็บไซต์ของ FBS ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็กดล็อกอินเข้าสู่พื้นที่ส่วนบุคคลของเรา เมื่อเข้าสู่พื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ เรากรอกรายละเอียดข้อมูล อีเมล และรหัสผ่านเข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะเห็นบัญชีเทรดของเรา เราก็เลือกบัญชีเทรดที่เราต้องการถอนเงินนะครับ เหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เราก็กดถอนเงินตรงนี้ได้ ในตรงนี้นะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ เราก็เลือกธนาคารที่เราต้องการจะถอนเลย ว่าเราต้องการจะใช้ธนาคารอะไรในการถอนนะ อย่างของผมเนี่ยนะ ก็จะเป็นธนาคารกสิกรใช่ไหมก็เลือกกสิกรแบงค์นะครับ ตามปกติ ก็เช่นเคยครับ ก็กรอกรายละเอียดชื่อนามสกุล ชื่อเว้นวรรคและก็นามสกุลนะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารของเรา ที่ใช้ทำธุรกรรมกับโบรกเกอร์ FBS นะครับ เสร็จแล้วก็กรอกจำนวนเงิน ในตรงนี้นะครับก็จะแปลงเป็นจำนวนเงินบาทให้เราเช่นเดียวกันนะครับ เราก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเปิดอีเมลของเรานะครับ เราจะได้รหัสยืนยัน ในการถอนครั้งนี้นะครับนำไปกรอกในหน้าการถอน 67แล้วกดยืนยันได้เลยครับ ตรงนี้ก็กดตกลงครับ เวลาที่เราจะดูประวัติในมือถือนะครับ ให้กดที่ขีด 3 ขีดด้านบนขวานะครับ มาที่การเงินนะครับ ไล่ลงมาที่ประวัติการทำธุรกรรม ก็จะมีเหมือนในมือถือเลยนะครับ ก็สถานะใหม่ตอนนี้ยังยกเลิกการทำธุรกรรมนี้ได้นะครับแต่ถ้าสถานะอยู่ในระหว่างการดำเนินการจะไม่สามารถยกเลิกได้แล้วนะครับสถานะกำลังดำเนินการแล้วนะครับถูกหักเงินจากบัญชีเรากดไปที่ FBS นะครับเพื่อเข้าสู่หน้าหลัก เราจะเห็นว่าเงินถูกหักไปแล้วนะครับทีนี้ก็รอครับถ้ารอเกินหรือนานเกินผิดปกติให้กลับไปดูที่ประวัติการทำธุรกรรมนะครับเขาจะบอกเหตุผลด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ทำในมือถือนะครับไม่สับสนนะครับ
เงินเข้าบัญชีก้อนแรกเวลา 16.49 เข้ามาที่ยอด 42,562.91 นะครับ แล้วก็ 176,150 นะ เวลา 16.49
เราถอนรอบแรกนั้นที่ตัวเลขประเมินคาดการณ์ว่าจะได้เป็นหน่วยบาทก็อยู่ที่ 176,150 ยอดที่2นะครับก็จะอยู่ที่ 42,276 โดยประมาณนะครับจากการที่ใส่ดอลลาร์แล้วแปลงเป็นเงินบาทไทยบนหน้าเว็บไซต์ของ FBS นะครับเพราะฉะนั้นยอดรวมที่เราจะถอนก็คือทั้ง2ยอดก็คือ 218,426 บาทครับยอดเข้ามา2ยอดนั้นนะครับรวมแล้วจะได้เท่ากับ 218,712 บาทนะครับเพราะนั้นเราได้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีขึ้นคาดการณ์จาก FBS จะได้เท่านี้นะครับแต่ว่าพอเงินเข้าบัญชีจริงๆได้เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแหละครับว่า FBS ถอนเงินได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเป็นไปตามตลาดนะครับเพราะฉะนั้นอัตราแลกเปลี่ยนเราสามารถตรวจสอบได้จากการกรอกเราต้องการถอนกี่ดอลลาร์แล้ว FBS จะประเมินอัตราแลกเปลี่ยนให้ในเวลานั้นแปลงเป็นเงินไทยนะครับทีนี้พอเราทราบยอดเงินที่เข้าแล้วเงินเข้าเรียบร้อยแล้วลองเข้าไปดูในประวัติการทำธุรกรรมนะครับล็อกอินเข้าสู่พื้นที่ส่วนบุคคลของเราตามปกติเลยครับมาที่การเงินนะแล้วก็มาที่ประวัติการทำธุรกรรมเลือกหมายเลขบัญชีเทรดที่เราต้องการดูนะครับก็จะเห็นประวัติการทำธุรกรรมอยู่2ยอดก็จะมีรายละเอียดก็คือธุรกรรมเสร็จเช่นเดียวกันกับยอดที่เราถอนก่อนหน้านี้ก็ธุรกรรมสถานะเสร็จก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการถอนเงินหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจและทราบถึงเงื่อนไขในการถอนเงินหลังจากนี้เพื่อนๆก็มีหน้าที่เรียนรู้การเทรดนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์การเทรดวางแผนบริหารจัดการเงินทุนของเราให้เกิดกำไรเพิ่มขึ้นเพื่อทำการถอนนะครับ FBS เองนั้น ไม่ได้ถอนได้เฉพาะกำไร การถอนทุนก็สามารถถอนได้นะครับ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะ ยกเว้นว่าเรากำลังถือออเดอร์ค้างอยู่นะครับ อาจจะถอนได้ไม่เต็มจำนวนนะครับ เนื่องจากว่าต้องมีเครดิตเอาไว้ให้กับออเดอร์ที่เราถืออยู่นะครับ ถ้าอยากถอนได้เต็มจำนวนก็แนะนำให้ทำการปิดออเดอร์และถอนเต็มจำนวนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะถอนบางส่วนก็ถอนได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากพบปัญหาก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือนะครับ สอบถามจาก FBS ตรงนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ทราบว่าจะติดต่อ FBS ยังไงนะครับ ใต้วิดีโอนี้จะมีวิธีการติดต่อ FBS โดยผ่านช่องทางที่ปรากฏให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ได้เข้าใจว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องใดก็ตามนะครับ เกี่ยวกับการเทรดกับโบรกเกอร์ FBS เราจะได้รับการ support จากโบรกเกอร์อย่างรวดเร็วครับผ่านช่องทางนี้นะ หรือเพื่อนๆที่มีปัญหาอยากจะสอบถามหรือปรึกษาตัวผมเองนะครับ ก็สามารถที่จะ add line มาพูดคุยกันได้นะครับ ด้วยความยินดีสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีเทรดนะครับ link ในการเปิดบัญชีเทรดอยู่ภายใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีเปิดบัญชีเทรดเป็นวิดีโอแนะนำเพื่อนเป็นทีละขั้นตอนนะแบบทำตามได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้ามาเทรดอย่างถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปดูสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการเข้ามาเทรด Forex นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับ ในโอกาสต่อไปผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับ Forex มาให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการเทรด Forex กับโบรกเกอร์ FBS และขอให้ทุกวันการเทรด Forex ของเพื่อนๆนั้นเป็นกำไรกันทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ